คิดว่าหลายๆท่านนะครับ คงอยากจะเอาหน้าจอโทรศัพท์ของเรานะครับ ขึ้นบนจอทีวีนะครับ หรือเรียกอีกแบบว่าสะท้อนหน้าจอนะครับ บางท่านก็อาจจะทำได้นะครับ บางท่านก็อาจจะยังทำไม่ได้นะครับ วิธีและขั้นตอนการทำก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะครับ อันดับแรกนะครับทีวีของเรานะครับ จะต้องเป็นสมาร์ททีวีนะครับ สามารถเชื่อมต่อกับในอินเทอร์เน็ตได้นะครับ และโทรทัศน์ของเรานะครับ จะต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ แล้วก็โทรศัพท์ของเราก็ต้องเป็น เครือข่าย Wi-Fi เดียวกันนะครับ ถึงจะสะท้อนหน้าจอขึ้นได้นะครับ วิธีทำนะครับ หลังจากที่ทีวีของเรานะครับ ได้ทำการเชื่อมต่อ กับ Wi-Fi แล้วนะครับ เราก็มาดูโทรศัพท์ของเรานะครับตัวนี้นะครับ ว่า ใช้ Wi-Fi นะครับ ต้องเป็น Wi-Fi เครือข่ายเดียวกันนะครับ วันนี้ผมจะเปิด Wi-Fi นะครับ เริ่มต้นเลย นี่ขึ้นสัญลักษณ์ Wi-Fi แล้วนะครับ โทรศัพท์ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาเข้าที่การตั้งค่าก่อนนะครับ แล้วก็เลื่อนหานะครับ โทรศัพท์แต่ละรุ่นนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับ การสะท้อนหน้าจอนะครับ สำหรับตัวนี้เป็นของ OPPO นะครับเราก็มาแตะที่การเชื่อมต่อไร้สายอื่นๆนี้นะครับ แตะตรงนี้ แล้วก็มา เลื่อนหานะครับ การ ถ่ายทอดหน้าจอนะครับ ตัวนี้นะครับ เปิดนะครับ นี่นะครับ แล้วพอมันเจอนะครับ ทีวีของเรานะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เราก็แตะเข้าไปนะครับ แล้วทีวีของเราก็จะขึ้นนะครับ ให้เรากดตกลงนะครับตัวนี้ นี่ครับ เพราะผมเคยเชื่อมต่อไปแล้วนะครับตัวนี้ หลังจากที่เราเชื่อมต่อได้แล้วนะครับ เราก็กดออกจากหน้าจอได้เลยนะครับ เราก็สามารถดู ทุกอย่างของเรานะครับ นี่นะครับ เล่นได้ทุกอย่างนะครับตัวนี้ นี่นะครับ นะครับ ถ้าเราอยากให้เต็มจอทีวีนะครับ เราก็ตั้งค่านะครับ หมุนอัตโนมัตินี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็หมุนโทรศัพท์ลงนะครับ ไม่อยากเชื่อมต่อแล้วนะครับ เราก็กดการตั้งค่านะครับ แล้วก็มาเชื่อมต่อเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือกนะครับเป็นปิดไปนะครับตัวนี้ โทรศัพท์นะครับ แต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ที่ผมทำไปนี้เป็นตัวอย่างก็คือเป็นของ OPPO นะครับ และโทรศัพท์ก็ต้องรองรับด้วยนะครับ การสะท้อนหน้าจอนะครับ ถ้ายี่ห้ออื่นนะครับ ก็จะคล้ายๆกัน เดี๋ยวยังไงผมจะทำคลิปให้ดูอีกครั้งนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนกับคลิปใหม่ๆนะครับ